พี่ทำสี่สิบแล้วป่ะ
หรือเอาแค่สามห้า
พิเศษพิเศษ พิเศษแล้วสี่สิบ
อยู่แล้วแต่ผมไม่บังคับ
เต็มเหนียว
พิเศษก็ห่อใหญ่หน่อย
เอาพิเศษเปล่า ผมจะได้ทำออกมาให้มันสมบูรณ์ราคา
อ่าพิเศษสามห้าเท่ากัน
ต้องเกรงใจผมนะ
ปริมาณเท่ากันสามห้าละสี่สิบ
<laughs>
ผมเอาความสมัครใจเขาอะ คุยกันแบบเหมือนกันเองไม่มีมีเล่ห์มีเหลี่ยมอะไรทั้งสิ้น
ไปตรงไทยดำรงแล้ววันนี้เขาไม่ขาย
เออ อะ วันนี้น้องชายไม่ขายเหรอ
อ่าปกติเช้าเช้าจะไปซื้อตรงนั้น
เออใช่ ตอนหลังเขาออกเช้าแล้ว โอ้ไม่ออกแล้วเหรอ
ก็ยังนึกว่าเอ๊ะไป
เปิดไปธุระหรือเปล่า
ไปกดเงินหมื่นกันหรือเปล่าเพราะว่าหน้าธนาคารเต็มเลย
อาจจะได้เงินหมื่นแล้วบ้าง นี่ยังได้มาเลย
<laughs>
ผมได้วันแรกรอบแรกแล้ว เขาทำบัตรสวัสดิการรัฐไว้
อ๋อ
อ๋อใหญ่ๆเลยนี่
เข้มข้นเลย
ครับ
ให้เยอะเกินนะ
โอ้ยขายของอ่ะอย่าไปอะไรกับลูกค้าแม่ก็สอนตั้งแต่เด็ก มีอะไรติได้ครับ
กินมาตั้งแต่รุ่นนั่นแหละเจ๊หมวยนั่นแหละ
นั่นแหละแม่ไม่ง่ายยี่ห้าน้อง ทุกวันนี้รู้อย่างเดียวแม่สอนมาครับ ผมคุยเก่งอย่าโกรธผมเลย น้องสาวผมไม่พูดอย่าไปโกรธเขาเลยลูกค้าเขาเยอะ นานาจิตตัง ผมรู้อย่างเดียวแม่สอนมารยาทมาอย่าไปทะเลาะกับลูกค้านะลูก
ตรงสนามแบดนั่นออกสายเนาะ
เป็นน้อง ออกห้าโมงเวลาของแม่เลยครับ
อ่า
แล้วขายดีเขาหมดเลย เช้าก็มาเนี่ยเช้ามาซื้อซื้อของ
ชอบกินพริกดองชอบเคี้ยว
ทุกวันนี้เวลาลูกค้าคุยอย่างนู้นอย่างนี้ผมไม่เคยโกรธลูกค้าลูกค้าไม่รู้เรื่อง
<laughs>
ผมรู้อย่างเดียวแม่แม่ อย่าทะเลาะกันนะลูก เขาสั่งเสียก่อนเขาจะไป
อืม
น้องจะผิดอย่าทำน้องนะลูกมีแม่คุยกับผมเพราะวัยรุ่นผมตีน้อง น้องๆไม่ช่วยแม่ไงก็เลยโมโห ผมเองก็ผิดพอทำน้องเสร็จผมก็เป็นแม่ซึมเหมือนกัน ถ้าผมไปทำร้ายเขาทำไมผมเลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็ก มันโมโหไงแม่ร้องไห้แล้วมันทำให้ความรู้สึกเราเจ็บปวดไง ก็เลยตัดสินใจทำอะไรรุนแรงกับน้อง ไอ้คนเล็กนี่ไม่โดนนะ
ถั่วป่นไม่เอา
ไม่เอา
ค่ะ มันยัดฟัน
วันนี้ไม่คุยกันก็อย่าไปทะเลาะกัน ขายของไม่เคยพลาดพิงน้องๆไม่เคยชมขายดีขายดีก็ คำว่าเขาเป็นคนกินนะลูก เด็กผู้การตามแม่มาตั้งแต่แปดเก้าขวบ ลูกค้าไม่ผิดครับ เพราะเขาเป็นคนกินไม่ใช่เรากินลูก
กอกล้วย ผัดไทย รวมกันเลยจ้า ปรุงรสเข้มข้น กอกล้วย ขนมผักกาด หัวผักกาด หัวไชเท้า อร่อย ร้อนนะคะ อือหือ นานๆเจอกันที อืม อืม ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ทุกการไลค์การแชร์ พบกันทุกวันที่นี่ช่องทิปสตอรี่สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ อืม
I'm not thinking about the way you keep my world from spinning. I'm just thinking about your eye. Just don't know if I've been faking or pretending, but I know I never felt so damn alive.
กินอาหารเป็นยานะ
I don't know if I believe the information given, that there is someone by your side. Coming back inside my body for a second, there is no way that I'm never gonna try. Hello, where you at, where you been? Tell me everything about you. Go slow, so I can write it down and become the perfect man for you. What you like, what you don't, you should never be flying solo. Hop into the cockpit, I can be your rocket. Take flight. So what if you, what if you, what if you've been sitting there and thinking all this time? Oh, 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 oh. What's your mind's eye? Been telling you, telling you, telling you to make you believe that the right.